ยีมอหัวอรนิยมฮะนิยมไม่ได้ทำอะไรเมื่อวานกตัวนเขาแะมค้กกาแฟตัดอวนติ้นกาแฟตัดอวนติ้ นเ,เนเผ็ดกป้แบี่อนไหเนี่รก,อเ,กเอาอเอาคอาีกอีกตึ้มนึเลยเอาเส้นกมเร่เี๋เยวัน <c oughs> นี้เขามาดพาตัดเจวนันอันนี้เขาเปียกขาวเ,เหไหมขาเปีเนเ้ย,ยขเยีน สงกันีเ้ันี้กินแวมาแซวอเยิ่งบกัวันนี้เขาสร้างสองอย่างยูฮันเขาขายอันเดึ่ได้ไหมให้เขาเปี้ยกันเซ่นกับเขาเปี้ยกเขาเหมือนบอกดินเชนนุ่มเรอยู่ล้วหกเจ็ดมงย่างเจ็ดมงย่าง อ,อันออออนี้ขนปปมปูมันป่ะเพราะว่าหอมกระสุนเป็นใบงงได้คุณทานนี้อันนี้กับกันเนี่ยใบงงกันนึง

ทำเจ้าไดสัก,กมึงก,ก็มึงฮะทเพิ่มได้มากก่ามาแหลกหางประานอยู่อะไรหางเช่บอยู่แตว่าฉัมีตะขอกินกันเจี๊ยมทีหม,มดนันอยู่บ้านอยูอ่ทอง